อย่างนี้พี่โดนละ
ครับ
ผม
คือผมโดนแล้วเหรอครับคุณทิม
คือพี่เนี่ยพี่เหมือนพี่หายใจไม่ออกแล้วตอนเนี้ย ผมช่วยพี่อยู่
ใช่ครับผม
ทำไมอ่ะ
อุ๊บระวังครับคุณทิมคุณทิมทิม คุณทิมโอ้ทิม
รับไม่ได้น้องรับไม่ได้
ทุยคุณทิมทุย พอแล้วครับคุณ
ช่วยด้วย
ขอขออนุญาตนะครับผมผมไม่ไหวแล้วครับ
โอ้ยพี่ไปไหน
ลุงดำอยู่นี่ป่ะป๊า
เกลนั่งหน่อยครับ
มึงอกหักเหรออกหักเหรอเครียดฟังนะเฮ้ย
ไม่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 ยังยัง ยังยังไม่ไม่ไม่
เจ้าหน้าที่ครับพี่
เอ้าคุณทิม
สวัสดีนะ
อันนี้อันนี้ทีม
ใช่ไหมน่ะเอ้าคุณมิเกลสวัสดีครับ
เอ้ยจำหมูได้ด้วย
โอ้โหเจอในคุกจำแม่นเลยครับนับนับเนี่ยครับ
<laughs>
<laughs> นี่มามามาทำอะไรกันครับเนี่ยโอ้ไม่ได้เจอนานเลยครับ
ว่าจะมาสร้าง
ที่รักที่รักไปไหน
พวกคาร์โบไฮเดรตเป็น
ที่รักครับ
โหคิด
ส่วน
ที่รักครับ
ได้อะ
เติมของออกซิเจน
แมวกูสัก
ทำให้มลภาวะพิษเนี่ย
บ้าเหรอทำโมยเดทอะไรไปเจอบอสซิเจน
ได้ มันไปเติมแคลเซียมในส่วนของแลคตาบูมิน ในส่วนของออตพุต
อ๋อ
ก็ได้มี
ครับ
แรงกำลังเสริมนี้นะครับเพื่อนในเรื่องของ
ไปพี่โจนบอกว่าคุยข้างนอกข้างหน้าดีกว่า
เอ้ยเดี๋ยวไปฟังน้องเลยน่าจะดาวนะ
ครับยอมรับว่า
พูดไม่รู้เรื่องไหมที่รัก
ว่าปฏิปต่ออะไรไม่ได้เลยครับใช่ครับคนหนึ่งก็ฟังครับ
ในอนาคตเอ้า ไม่คือจริงๆนะเอาในอนาคตเนี่ยเรื่องพวก
อืม อืม
โอเคปาเสียงพรุ่งนี้ฟ้องหมูยอ
นี้เราควรฟังไว้เพราะว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันจะไปช่วยเสริมแคมไอเสริมสร้างแคลเซียม
ครับใช่ เสริมแคมครับเสริมแคม
กับเป็นส่วนของออกซิเจนเอ่อไลออทู
ครับ ครับ
นะครับเป็นเรื่องของ
ผมว่า
คาร์โบไฮเดรต
ผมผมว่าพี่เสียเวลาทำงานพี่มากเลยตอนเนี้ยจริงๆ
ครับครับ เออไม่หรอกครับผมพยายามปฏิปต่อแต่ก็ยังไม่สำเร็จนะครับแต่เอา
ปกติพี่ทำงานไหมครับ
เนี่ยครับกำลังจะไปเก็บคาร์โบไฮเดรตเหมือนกันครับ
อ๋อผมบอก
วันนี้ทำข้าวครับหลายรอบแล้วครับเนี่ย
มันมันมันช่วยเรื่องแคลเซียมนะ
มันช่วยเรื่องออกซิเจนด้วยครับ
แต่พี่ ใช่มันทีเนี้ยมัน
ครับ ครับ
ทำให้เกิดอาการไนโตรเจนเหลวอยู่ในร่างกาย
โอ้ย
ทีเนี้ย
อ่า
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่พี่ต้องดูแลตัวเองละ
ครับ เมื่อกี้แหมดูสมองยังไม่เต็มตอนนี้เต็มขึ้นมาเฉยเลยครับ
อืม
ดีเครียดขึ้น
แหมเนี่ยครับสมองมันต้องใช้ต้องมันต้องมีรอยหยักไง
เยอะกว่าเดิมใช่ไหม
ครับใช่ครับใช่ใช่
สมองสมองโอซีแหละไม่ <laughs> ที่
ครับครับ
ที่คุยกับพวกมึงอะตอนเนี้ย
หลอดจะเต็มแล้วครับเนี่ยเอ๊ะอยากรู้เลยไปจีบกันได้ยังไงแต่ว่าไม่ถามดีกว่าครับเดี๋ยวยาวครับ <laughs> ดูแล้วไม่จีบกันรู้เรื่อง
พี่ต้องนั่งยาวนะโซฟานั่งยาวนะถ้าพี่ถามมัน
เหรอครับเหรอครับครับครับไม่ไม่ไม่รบกวนดีกว่าขนมปังโอ้แล้ววิ่งไม่ทักเลยเนี่ย
โอ้
ค่ะพี่จอน
ในดาวขนาดนั้น
ใช่ดิพี่มันไม่ใช่ชายหาดคือวิ่งผ่านไม่ทักไม่ทายโอ้ตายแล้ว
ฮ่า
<laughs> เอ้า
โอ้
เห็นพี่จอนคุยธุระกับพี่ดำอยู่
ไม่ได้คุยธุระเลยครับ
ล้อเล่น คุยกับโอ้โห
ทำไมต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วย
เอาเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้เห็นนิ้วกลางเลยครับ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่อ้าวอันนี้พี่มองผิดละ
เห็นแวบนึง เอา
มันเรียกว่าเป็นจิตปรุงแต่ง
เอาเหรอครับ
เบื้องต้นเนี่ยผมชูสองนิ้วให้กำลังใจพี่ปังสู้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 สองนิ้ว
อ๋อพี่คิดไปเอง อ๋อครับ อ๋อครับครับครับ
สองนิ้ว
อ๋อ
ครับ
โอเคค่ะ
นี่นี่ชูให้ด้วยอืมอืมครับโอ้ครับครับสู้ครับพี่จะสู้ครับ
สู้สู้สู้พี่โจน สู้สู้ ครับพี่
ครับ ๆ โอ้ย ปวดหัวครับโอ้
ว้า
อ้าว โอ้โฮ ครับผม
อืม
โอ้
เป็นไงล่ะ
ทั้ง ๆ ที่อุ้มนะครับ อื้อฮือตีลังกาได้ด้วย
เออ ธรรมดาพี่
ครับๆโอ้
ปกตินี่ผมดึงลม
ฮะดึงลงเหรอครับ?
รู้จักดึงลมไหมล่ะเออ ดึงข้อคนอื่นดึงข้อผมดึงลมมาพี่ดู
โอ้โฮ ดึง ล เอ๊ย ไหนดึงลมครับ โอ้โฮ
พอกันพี่วันละ
ไหว้แล้วครับ โอ้โฮ นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชัด ๆขออนุญาตไปหา
ถือว่าเบาๆพี่
คาร์โบไฮเดรตต่อได้ไหมครับเนี่ย ท่าทางยาวแล้วครับ
ยังพี่ยังก่อนทีเนี้ย
ยังก่อนนะครับ
เวลาเราออกจากบ้านนะพี่
อื้อฮือมันกูล่ะ
เราต้องใช้แขนอะในการแกว่งเพราะฉะนั้นมันต้องวอร์มแขน
ครับ ครับ แก่งเหรอครับ ครับ ๆ อ๋อ ฮึบ ๆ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  ฮึบ ๆ ๆ ๆ อันนี้วอร์มแขนเหรอครับ โอ๊ย เดี๋ยว ๆ ๆ ๆ โอ้ วิ่งทำไมวะเนี่ย เฮ้ย ครับ
ใช่บอกแล้วบางอย่างมันต้องไอ้นี่พี่มันต้องเรียนรู้เพิ่มเติมในส่วนพวกนี้ผมพูดได้ไม่หมด
ครับ ๆ โอ้ต้องเรียนรู้จากคุณทิมอีกเยอะเลยครับ
ใช่พี่
ยังไงต้องขอความชี้แนะด้วยนะครับ
ใช่ใช่
อ๋อ นี่ท่าอะไรครับเนี่ย
ใช่พี่ อันนี้เป็นการบริหารนิ้วครับเวลาเราจับคอมจับอะไรเงี้ยมัน
ครับ อ๋อ ครับ ๆ
ทำให้เกิดอาการหลายๆอย่างครับอันนี้ต้องเป็นการ
ใช่ใช่พี่
เรียกว่า
อ๋อทำนิ้ว
นวดประสาทของนิ้วครับ
แล้วสมมติสมมติอันนี้สมสมมติอันผมขออนุญาตผมขอ
อ๋อ ครับ ๆอันนี้อันนี้ ครับ
ผมขออนุญาตโอซีนะพี่สมมติ
โอ้ยพี่เป็นไรพี่
ครับ
แบบถ้าถ้าพี่แบบเมื่อยเมื่อยเมื่อยข้อมือแบบเวลาจับเมาส์นานไปนะครับพี่ก็
ครับ ครับ ๆ ๆ
บริหารแบบนี้ได้
อ๋อ โอ้โฮ ไอ้ ไอ้ ไอ้ดำ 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 เข้าจอกู
ขอโทษ
ไอ้ดำ
ขอโทษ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 พี่โทษ
เออครับ ๆ เอ๊ อันนี้ อันนี้ ผมลงมาตรงนี้ได้ไงครับเนี่ย เฮ้ย ครับ
อืม
ยืนดีกว่าครับ
ผมว่าพี่พี่ลองดูข้างในไหมเป็นเหมือนพี่มาทำธุระหรือเปล่าพี่
ครับ
อ๋อ
ก็จริง ๆ ก็ทำธุระแหละครับ แต่ตอนนี้ ตอนนี้มาหยุดอยู่ตรงนี้สักพักแล้วครับ <chuckles> ครับ โอ้ นี่ครับ เอาอีกครับ เอาอีก ผมชอบครับมีมีท่าอะไร
เอาอีกหน่อยอีกหน่อย
ครับ มี มี เอาเอาอีกครับเอา
เบื้องต้นเนี่ยเวลาเราจะเวลาเราจะส่งใครไปหรือว่าอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
เราจะด้วยการบอกจุ๊บเนาะถูกต้องไหมแล้วผมก็จะผมผมผมจะบอกลูกผมนะอ่ะเนี่ยลูกผมเนาะ
ครับใช่จุ๊บครับจุ๊บ ครับ อ๋อ นี่ลูกเหรอครับเนี่ย
ไปแล้วนะเฉาก๊วยอืม
มา
เห็นไหมครับ
อ๋อ
ฮิ
เป็นเป็นท่าจุ๊บครับ
ลูกดูปกติอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ
เป็นไงครับ
โอ้
แม่จิจุ๊บก็พอไม่ต้องมีจริง
เหรอครับ ไอ้ด้า ไอ้ด้า พาพี่ออกไปทีไอ้ด้า อุ้มนั่นไง
นั่นน่ะสิพี่โจนพี่โจนทำอะไรอยู่เนี่ย
อืม ครับ
พี่เอด้าเหรอ
ไอ้ด้าไอ้ด้า
จูบ
สวัสดีจ้า
อุ้มพี่หรืออะไร
พี่ด้าขอตังค์หน่อย
สวัสดีนะ
เฮ้ยค่อยยังชั่ว
สวัสดีจินเอ้ยสวัสดีชื่ออะไรนะมีมีเดล
ค่อยยังชั่วเออครับ ๆ ครับ
สวัสดีนะคิดถึงพี่เดด้าจังเลย
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อ รู้จักกันอีกเหรอเนี่ยครับโอ๊ย
ใช่ครับรู้จักกัน
มีเด ล
ว้าอุ้ยอุ้ยฮู้
ว้าย
เฮ้ยอะไรครับเนี่ย
ฮึ
บน
ฮึ
เป็นไรครับเป็นไร
จิตปรุงแต่ง
เดี๋ยวหนูไปโดดพี่
ครับคุณทิมเป็นไรครับ
จิตปรุงแต่ง
เดด้าดอง
จิตปรุงแต่งครับ
อ๋อ
โดด
เรียกว่าตรง
ไอ้ด้าดอง
โดดโดด
นี้เป็นจิตปรุงแต่ง
ไอ้ด้าดองครับ โอ๊ย ปวดหัวครับ อ๋อ นี่ไงครับผมวอร์มนิ้วได้แล้วคุณทิว
อันนี้ใช่ใช่ใช
มีเด
คุณทิมนี่ท่า
่
ลคิดถึงมีเด
นี้เลย
ใช่ใช่
ลจังเล
โอ้ มันสบายนิ้วขึ้น
ใช่ใช่
ย
จริงๆด้วยครับ
เดด้านะ
อ่า เคยเคยดูนี่ไหมครับเคยดูโทรศัพท์ไหม
สบายดีไหม
ครับ ๆอะไรนะครับ
สบายดีนะ
เคยดูโทรศัพท์ไหมครับมันจะมี
อืมทิมไม่แกล้งหนูใช่ไหมลูก
มันจะมีเพลง
โห
ตึ๊ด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 
ไม่เหลือแล้ว
ตึ๊ดๆ
ตึ๊ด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 นั่น
ๆๆตึ๊ด ๆ ๆอ๋อครับคุ้น
เขาทำมาจากไหนเขามาจากผม
ๆครับ อ๋อเหรอครับ
อ้าวนี่ดู
โอ้ my god
ตึ๊ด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 
เอ้ยโอ้ยกลับมาทันโอ้ยครับก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ใช่เขากระโดดนี่เลยพี่ นี่
ไหนลองดีครับโอ้นี่
นี่
นี่
นี่เขาโดดนี่นี่ตึ๊ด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 
เข้าไปเลยเข้าประตูไปเลยครับ
ยังยังพี่ยังกลับมาก่อนผมวนกลับมาหาพี่ก่อน
ยังยังไม่ไปอีกครับ
ยังยังอันนี้
ติดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อันนั้นนั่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 น
ครับครับ
เอาได้พี่ก็ได้เหมือนกันนี่
ตึ๊ด
ไม่เจอไม่เจอไม่ได้
ผมฉีก
ได้อยู่
ด้วยครับครับ
ได้อยู่ แต่พี่ต้องพี่ต้องพี่ต้องใช้แขนพี่แบบมันจะล้มไงต้องมีการทรงตัวนะ
ครับ
ผมเรียกน้องเรียกน้องมานั่งโต๊ะนี้ นี่
อ๋อ
น้องโต๊ะนี้โต๊ะนี้โต๊ะนี้
อ๋อเวลาเรียกมานั่งโต๊ะนี้
ใช่ใช่ใช่
โอ้โอ้คุณทิมนี่ร้ายกาจจริงๆเลยครับครับ
โต๊ะนี้โต๊ะนี้
ธุระอะไรเหรอครับโทษทีผมเอ๊ะมาเลเบลไม่ไม่ทำอะไรครับ
ผมคุยพี่ได้ไงได้คุยได้
น้องอะไรน้องอะไรก่อนเนี่ยน้องอะไร
ใครพูดน้องอะไรยังไม่ได้พูดน้องอะไรเลย
พี่บอกเรียกน้องมานั่งโต๊ะนี้อะไร
อ้าวตาย
เอาแล้วป๊าเคลียร์เลย
ด่ามาเลยลูกมิเกลด่ามาเลย
อะไรคือน้องน้องไหน
ไอ้น้องแม็กไงน้องแม็กน้องแม็กน้องแม็กมานั่งโต๊ะพี่อะไรเงี้ยเป็นน้องชายครับเป็นน้องชาย
อ๋อน้องน้องคือน้องชายอ๋อ
ใช่ครับ ไม่ ให้ให้คิดถึงแบบป้าตังเด้
เย้
เด้
รอดแล้วครับครับ
โอ้ย
เฮ้ยดำลอยได้
ห่างสายตาแป๊บเดียวเองใครทำพี่เนี่ย
พี่พี่ก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกพี่มาหยุดตรงนี้แป๊บเดียวเลย ครับไม่ไปตีนู่นตีนี่เหรอ
ไม่ไม่ไม่พี่อันนี้อันนี้มามายืนคุยพี่เลยโดยเฉพาะ
เหรอครับเอาเอา
เอานี่นะเนี่ย
material เอาวัตถุดิบไหมครับผมผมพอให้เอา เค เค Stone ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรพี่ขอคุยกับพี่ดีกว่า
ทรงเบื่อทรงเนี้ย
ผมผมขอคุยกับพี่ดีกว่า
สิบสองอันเอาไปเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
ผมยินดีให้กับมิตรภาพครั้งนี้ครับ
ผมมีจุดประสงค์ที่อยากจะคุยกับพี่อย่างเดียว
แล้วยาวแล้วเอาแล้ว
เดิมๆมีเดิมๆเลยอันนี้คือไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม
ครับครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไหนๆก็ไหนๆครับ
พี่
ไหนๆก็ไหนๆเอานอนคุยกันไปเลย
เอาด้วยหนูไปนอนต่อได้ได้มาว่าบ้านหนูก็จะติดดาวนะ
เฉาก๊วยคิดยังไงมาเป็นลูกของของคนสองคนนี้ครับอยากทราบ
ป้าป้าป้ากับมาม่าเป็นคนดีนะ
โอ้เนี่ยพูดชัดอย่างไม่น่าเชื่อ
นี่นี่นี่อันนี้นี่พอพี่นอนนี้พี่นอนอย่างนี้ปุ๊บพี่โดนละอย่างนี้พี่โดนละผม
ผมโดน
พี่เนี่ยพี่เหมือนพี่หายใจไม่ออกแล้วตอนเนี้ย ผมช่วยพี่อยู่
ใช่ครับผม
ทำไมอ่ะ
ระวังเขาทิพ
รับไม่ได้รับไม่ได้
คุณทิพทุย พอแล้วครับคุณ พอแล้วครับคุณทิพคุณทิพพอแล้วครับ
คุณจะคุย คุณ
เป็นไงบ้างพี่หายใจออกยัง ช่วยด้วย
ขออนุญาตนะครับผมผมไม่ไหวแล้วครับ
โอ้ยพี่ไปไหน
พี่โจนเดี๋ยวก่อน
พี่ไปไหนพี่
ไปไหนอ่ะ อย่าให้เข้าไปอย่าให้เข้าไป
เอาพี่ไปไหนเอา
พี่โจน
อู้
คุณทิมคุณทิม
โจนไปไหนพี่
กลัวแล้วกลัวแล้ว ผมกลัวแล้ว โอ้คุณเอาอะไรมา
โอ้พี่น่าจะเหนื่อยกับโดนการ
ปากผม
โดนการเป่าลมไหมล่ะโดนเป่าลมกัน
ครับครับครับ
ส่วนนี้มันต้องตรงนี้หนึ่งพี่เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หาย
ครับครับ
บวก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 
ครับครับ ปล่อยปล่อยผมไปเลยครับคุณทิม
หนึ่งเก้า
เฮ้ยอันนี้พี่โดนผีเข้าแล้ว
ครับ
อันนี้พี่โดนผีเข้าแล้ว
คุณทิมคุณทิมปล่อยผมไปเลย
เกิดอาการหลอนเกิดอาการหลอน
ปล่อยผมไปเลยครับ
เข้าชัวร์ เดี๋ยวผมเช็คให้
เอาปากมาบดปากผมอีกเลย
เดี๋ยวผมเช็คให้พี่พี่อย่าขยับนะ
ครับครับครับยังจะให้ผมนิ่งอีกเหรอครับ คุณ อะไรเนี่ย อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับผมครับ
ช่วยช่วยพี่อยู่เฮ้ยพี่ช่วยพี่อยู่
ครับพี่นี่
ออกไปออกไป ออกไปอยู่มานานเจ็ดปี ออกไป
กลัวแล้ว
เบาเบาเบา
กลัวแล้วกลัวแล้วครับกลัวแล้ว
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ครับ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 
พี่โจนต้องทำบุญมาเยอะ
แต่ผมว่านะพอผีออกเนี่ยผมต้องดูแลพี่แน่เลยอ่ะ ผมอาจจะต้องมาอยู่กับพี่นะ
โอ้ยังมีวันผีออกอีกเหรอครับ โอ้ย
ไม่พี่น่าจะดูแลตัวเองยากหน่อยนะหลังๆอ่ะผมต้องน่าจะประคับประคองพี่นะ
เหมือนผมจะอ้วกอะครับคุณทิมตอนนี้
มันมันเป็นอาการพวกนี้เหรอครับ นี่ อ่ะ ไหนเป็นไงบ้าง
คุณทิมไม่ต้องมามุดมุดมาทำไมครับคุณทิมคุณทิมครับโอ้ยคุณทิม
ผมลองดูแร่ธาตุในพื้นที่ดินที่คุณกำลังนั่ง
ครับครับผมผมหายแล้วครับคุณทิมครับ
หายแล้วเนาะ
ครับครับ
แต่อยู่ไหมผมว่ายังนะ
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่หายแล้วครับหายแล้วครับดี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 ขึ้นแล้วครับ
ล้างก่อน
ดีขึ้นแล้วคุณทิมครับครับครับ ครับครับดีดีดีอึดอึดคุณทิม คุณ คุณทิมอ่าล้างหน้าล้างตาซะด้วย
โอ้บริสุทธิ์
สดชื่นไหมครับ
ถือว่าบริสุทธิ์
กระเป๋ามีอะไรครับพี่ผมขอดูขอขอแกะกระเป๋าพี่หน่อยนะ
โอ้มึงยังมาแกะกระเป๋าอีกไอ้ดำมึงปล่อยกูไปเถอะไอ้ดำ
ที่มีอะไรข้างใน
แล้วไอ้ข้างหน้าก็ไม่ปล่อยไอ้ข้างหลังก็ลื้อกระเป๋ากูอีก
เอาพี่ถูรองเท้าให้แล้วเอา
โอ้
กระเป๋าสองเจ็ดแปดไอ้สองแปดเจ็ดพี่
ครับผมเกรงใจยังเลยนี่คิดตังค่าถูรองเท้าด้วยเหรอครับ
มาเคยได้ยินไหมครับพี่เรานี่สิบปากไม่เท่าตาเห็น
เห็นโอ้โหจริงครับผมได้เห็นเต็มๆ
สิเปิดยากจริงไงพี่โจนเก็บอะไรไว้ในบ้องไปเป็นอันใหญ่ๆ
โอ้โหอะไรนักหนาวเนี่ยเออเอา
เอาเลย
ไม่ได้
แล้วทำไมเป็นไอ้ดำ
ช่วยช่วย
เอ๊ะดำปล่อย
อะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวผมร้องเพลงให้ครับอิโนมาเตนาเมนนิงเกนิโก
โอ้ยวุ่นวายหมดเอ่อ ครับ แล้วคุณทิมไม่ทำอะไรจริงเหรอครับเนี่ย
ไม่นะมี่ผมว่าผมน่าจะต้องดูแลพี่นะในบางเวลา พี่น่าแบบ อืม
บางเวลาเหรอครับ โอ้โหใครทุยเออแป๊บนึงนะครับฮัลโหลฮัลโหล
ไม่โทรศัพท์พี่ยังไม่ได้วางสายพี่รับยัง อันนี้ชัดสกรีนหรือยังพี่ ยัง
เดินเดินแล้วเดินได้แล้วโอ้โหตกใจเลยครับ
อืม
โอ้
อืม
ใครโทรมานะเดี๋ยวสักครู่นะครับคุณทิมครับฮัลโหล
ได้ไม่ไม่มีไม่มีคนโทรพี่ไม่มีคนโทรอันนี้พี่หยิบขึ้นมาเอง
ฮัลโหล
ไม่มีพี่ยังไม่มีคนโทรพี่ยังไม่มีคนโทรพี่ยังไม่มีคนโทรผมบอกแล้วผมต้องดูอาการพี่ก่อนผมผมพี่ยังไม่มีใครโทรมาพี่อันนี้พี่รับอันนี้พี่คุยกับตัวเองพี่
ฮัลโหลสาธุฮัลโหล
ยังยังยังสาธุไม่อยู่พี่สาธุไม่อยู่พี่สาธุไม่อยู่ครับพี่โจนสาธุไม่อยู่
เออพี่อยู่กับ
สาธุตมไปแล้ว
สาธุไม่อยู่พี่สาธุไม่อยู่ครับตอนนี้
สาธุตมไปแล้วพี่
ผมต้อง
ใครนะนูเนียเหรอ
เขียน
อ๋ออยู่วอร์โซนเหรอ
ไม่ พี่นุ่นเนีย
วอร์โซน
เนียไปแล้ว
ยังไม่อยู่
เนียไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเจอวอร์โซนนะ
ผมบอกแล้วนะบางส่วนมันผมต้องดูแลพี่อย่างใกล้ชิดในบางเรื่อง
ครับ เอ๊ะ แหมคุยปลอมก็แล้วอะไรก็แล้ว
อืม
เอ่อเอาเป็นว่า
อ่า
เอ่อคุณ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 ทิม
ผมเบอร์พี่ผมขอเบอร์พี่ไว้ได้ไหมอ่ะ
โอ้โห
เออผมผมต้องโทรเช็คบ่อยๆไงเวลา
ครับครับ
อะไรอย่างเงี้ยต้องโทรโทรเช็คพี่บ่อยๆหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูโอ้ผมลืมโทรศัพท์ไว้ที่ที่น้องด้วย
อ๋อไม่เป็นไรพี่
เอเอด้าเอด้าเอาเอาเบอร์เอด้าให้ให้ให้เขาหน่อยนี่ผมอ่าน้องผมเองครับ
อ๋อ เอาผมมีแล้วผมมีแล้วผมมีแล้วเบอร์พี่ได้ผมมีแล้วไง
โอ้โหแม่งไม่เอาด้วย
ไม่เป็นไร
เอ่อ
เอางี้เครื่องพี่ได้มีเบอร์มีเบอร์พี่โจนไหมเอา
ขอไม่ได้ขอ
มีมีมีเดี๋ยวพี่ให้เดี๋ยวพี่ให้
เอาไอ้ด้าเออ
แปดสามเจ็ดห้าห้า
พี่ต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดนะจริง
ครับครับครับ
แปดสามเจ็ดห้าห้า
อุ้ยใครเดี๋ยวโจทย์มา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเดี๋ยวผมช่วยดูแลพี่เองผมดูแลพี่เองไปไปไปผมดูแลพี่เอง
โจทย์โจทย์ผมโจทย์ผม
ไป
โจทย์ผมเองเอาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมดูแลอยู่
รถผม
ไปไปไป
ดูแลได้ไหม
โจรขึ้นแล้วโจรขึ้นแล้วไปเลยไปเลย
เอาพี่เกลเจ็บ
อุ้ยอุ้ยพี่เกลเป็นอะไรมาลูก
พี่เกลเป็นอะไรไม่นี่
ล่วงไม่เอาทรงเลยเออนั่นโอ้โหรถกูแท้ๆจะถีบถีบกันเองครับอย่าถีบที่รถครับ
เกลพี่ขอโทษได้ไหมล่ะอืม
โอ้โห
ขอโทษได้ไหม ขอโทษอย่าไปยืนบนรถทำไม
ไม่น่ามาเจอเลย
อ่ะเดี๋ยวผมดูแล
รถแล้วเอาเอาเอาลุกเอาขึ้นผิดขึ้นถูกเอา
ไม่รถยังไม่ได้ล้างพี่ อันนี้เดี๋ยวฝุ่นมันเลอะนะข้างหน้า
ไปแล้วนะโว้ย
พี่
พี่โจไปไหน สองตามเอาสองตาม แกอยู่ข้าว
เจอกันนะขมิ้น
ครับ
สู้ๆนะติวได้ติดนะ
ครับ
เปล่าเกลทักถึงแล้วทักมานะ
เกล
ใช่ไหม อ้าว อ้าว
อ้าว
ไอเด็กไอเด็กครับ
อะไร
โอ้ แล้วไปยืนบนรถทำไมแล้ว
ก็หนูดื้อหนูจอยหรือเปล่า
ขอโทษขอโทษขอโทษ
มาม่า
เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่เจ็บมันตกขนาดนั้นอ่ะ
เจ็บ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 
เจ็บตัวไม่เท่าเจ็บเจ็บใจหรอก
โอ้โห เอายาไหมเอายาไหม
ไม่เอา
ขอโทษ ขอโทษ
วิ่งรอบรถห้ารอบแล้วก็บอกขอโทษหนู
โอเคขอโทษครับมิเกล ขอโทษครับมิเกล ขอโทษครับมิเกล
นับด้วยว่าสองแล้ว
สาม
แล้ว
ขอโทษครับมิเกลสี่ ขอโทษครับมิเกลขอโทษครับมิเกลขอโทษครับมิเกลห้า
รอบมือ
ขอโทษครับมิเกลขอโทษครับมิเกลขอโทษครับมิเกล ขอโทษครับมิเกลขอโทษครับมิเกล
คนดีนะ
ขอโทษครับ
น้
ไป
ไปไหนอะ
อย่าอย่าให้เจออยู่ที่วัดนะอย่าตบซ้ายตบขวา
ไปนะ
แค่นี้อ่ะดิอย่าพูดเลย
เมื่อกี้พูดอะไรโดดอย่าให้เจออะไร
บอกอย่าให้เจอนะพี่โจรคนเมื่อกี้ ให้บอกพี่โจรหมายถึงพี่โจรคนเมื่อกี้ ไปดิ
Everything you know is in your mind.